สบายดีทุกคน มื้อนี้นี่กะน้องเอี้ยงก็แบบดีใจหลายเนาะ บ่เคยว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีแบบให้น้องเอี้ยงหั้นนะ มื้อนี้น้องเอี้ยงได้ได้ของขวัญปีใหม่จากพ่อค้าหล่อบอกต่อเนาะ สบู่แบบ แล้วก็ได้เสื้อจันละลาเพิ่นเอามาให้ของขวัญว่ะ แล้วก็กับกับเงินพี่น้องหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ โอ้ ขอบใจหลายๆเนาะ ขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเด้อ ขอให้บุญสู่บุญค้ำบุญสู่เพิ่นเนาะ ขอให้ขายสบู่ก็ได้หลายๆ ขอมีขอให้มีแต่คนฮักแพงเพิ่น เพิ่นให้น้องเอี้ยงหลายซ้ำนี่ขอให้เพิ่นได้หลายกว่าหันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆน้องเอียงก็บ่มีคำว่ามันตื้นตันใจ เพราะว่าน้องเอียงก็บ่เคยได้เนาะแบบแบบนี้มาก่อนนะพี่น้อง เงินผู้ใดสิให้กันได้ง่ายๆเนาะ ตั้งบักหลายๆนึงนี่ ซื้อหยังก็ได้พี่น้อง เงินหลายๆแบบนี้หั่นน่ะมาต่อชีวิตน้องเอียงหลายเติบ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังพี่น้อง ก็ขอบใจเพิ่นเนาะที่ให้น้องเอียง แล้วก็ของขวัญปีใหม่ให้เสื้อจันละลาไปเที่ยวสงกรานต์ได้พี่น้อง พอดีว่าคิดอยู่พอดีสงกรานต์ปีนี้ใส่เสื้อหยังก็ได้ เสื้อจันละลาสิใส่พี่น้อง เพิ่นเอาให้น้องเอียงก็น้องเอียงสิใส่ แล้วก็ขอบใจเงินที่เพิ่นให้สิใช้ให้มันเกิดประโยชน์เนาะ ขอบใจหลายๆพี่น้อง ผู้ใดที่สนใจเสื้อจันละลา เสื้อเรียนปีใหม่เป็นครอบครัวเป็นทีมมันก็งามได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย น้องเอียงใส่ยังงามบ่ ก็อย่าลืมกดไว้ในใต้คอมเมนต์เนาะ พิมพ์ว่าคำว่าสนใจเลย อาจสิได้เสื้อสวยๆหล่อๆเท่ๆ ใส่คู่กับผู้บ่าวก็เท่อยู่ได้พี่น้อง เห็นว่าน้องเอียงน้องเอียงคู่ผู้เดียวก็ยังงามบานนี้เนาะ ใส่รูปคู่มันก็สิงามกว่านี้นะพี่น้อง นี่เพิ่นก็มีหลายแบบ แล้วก็สบู่สบู่เพิ่นก็ยังขายพี่น้องเนี่ย ใส่ดีใส่คัก เพิ่นว่าว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมสองว่าซั่น ทางใจอันสนใจล่ะกดสั่งซื้อโลดพี่น้อง มีรุ่นเงินรุ่นคำ